สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือมหาดไทยหรือว่าท่าเรือ O18 นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเดินทางริมคลองนะครับ ไปถึงท่าเรือม.รามคำแหงหรือท่าเรือ O17 นะครับ
นี่นะครับ ท่าเรือมหาดไทยนะครับ
ครับ
ไปเลยครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังไปแล้วนะครับ โอ้ ตรงที่อยู่หน้าท่านผู้ชมนะครับ เขาเอาไว้อันนี้นะครับ
มีทางเรือเข้าไปได้นะครับ
สะพานขาดนิดนึงนะครับ สะพานขาดก็เลยต้องทำแบบนี้ โอ้
เป็นคลองระบายน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้
ต้องระวังหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ลงได้ไหมครับ คราวนี้ทำเวลาครับเร็วกว่าเดิมนะครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะครับอันนี้คือสถานีสูบน้ำคลองจิตมิตรมหาดไทยนะครับ
แต่ก่อนเกตตี้เคยออกบริเวณนี้นะครับไปซอยรามคำแหง 63 นะครับ หรือว่าเขาปิดไว้แล้วตรงนี้ ผมมีประตูอยู่ครับนี่ครับ ออกซอย 63 ครับ
อันนี้เขาทำ street art นะครับ
เนี่ย63ครับ
ตอนนี้เราต้องรีบเดินเลยนะครับเราต้องเดินตรงนี้นะครับเพราะว่าร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ หมวกก็ยังร้อนนะครับใส่หมวกก็ยังร้อน ไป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  ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะครับเวลาที่ถ่ายทำ
ตรงนี้ก็มีร้านอาหารด้วยนะครับวังชานะครับ ยังขายอยู่หรือว่าไม่ขายแล้วนะครับ อ๋อร้านอยู่ตรงนี้นะครับวังชา อันนี้ซอย
ไม่
ไอ้ร้านอาหารยังเปิดอยู่ไหมครับ
ร้านนี้เหรอคะเปิดกลางคืนนะคะ
อ๋อกลางคืนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่อะไรตัวอะไร
น้องบอก
<laughs> อ๋อยังเปิดอยู่นะครับ เปิดช่วงกลางคืนนะครับ
เมื่อกี้ชื่อว่าน้องบองนะครับ
ครับ
เคยดูอยู่ครับ กระบองเพชรเต้นได้ ไปแล้วไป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 
เกสพอจะรู้ไหมครับว่าสะพานที่เรามองเห็นข้างหน้านะสะพานอะไรครับ สะพานซอยอะไรครับ
แต่ไม่ใช่สะพาน
รามคำแหงอะไรครับ53จำได้ไหม
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้มาทางนี้ครับเราดูแต่ทางโน้นนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไป จุดหมายนะครับ
อันนี้ซอยรามคำแหง 57ตรงโน้น59อันนี้57ครับ
อ๋อเยอะมาก Squid Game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  ไปไป
เท่าที่เดินมาตอนนี้นะครับเกส เห็นเรือแสนแสบหรือยังครับวันนี้ครับ
ยังเลยครับ
เอ๊ะหรือว่าเรือไม่มีหรือว่าหยุดหรือเปล่าช่วงนี้ครับ
น่าจะเงียบมากเลยครับแต่เงียบผมไม่เงียบเลยนะครับ ตอนนี้ ผมเห็นใน YouTube เขาประกาศว่ากำลังเร่ง เร่งคืนสภาพของน้ำคลองแสนแสบนะครับให้หายเป็นแบบว่าสะอาดนะครับ
ให้สดใสสะอาดใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้กำลังเร่งอยู่นะครับรู้สึกว่ามันจะเหมือนแม่น้ำมากขึ้นนะครับแต่ก่อนมันจะ
ครับ
ไม่ค่อยเหมือน
ถ้าเกสเหนื่อยก็ เอาจักรยานได้เลยนะครับ
อะไรนะครับ
ถ้าเหนื่อยอยากจะปั่นจักรยานก็ได้นะครับ
ไปไหนคิดไม่ออกจักรยานมัน
เหยียบได้เลยครับ
ก็ไม่ใช่
ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้อะ
แต่ action ก็ action
เหรอ
ต้องแบบนี้นะครับเวลา action นะครับ
ครับ เกตเริ่มนึกออกยังสะพานนึกออกยังครับ
อ๋อเห็นสะพานเขียวนะครับแสดงว่าท่าเรืออ17อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้นะครับผมไปไกลมากเลยนะครับ พูดจะไกลนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นมัสยิดนะครับ
ก็ตกปลาด้วยนะครับ จุกกู จุกกู จุกกู
นี่ซอยรามคำแหง53นะครับ
A R R A B ปาปาเอ
เกตที่จะเดินถึงท่าเรือมอรามใช่ไหมครับ
ครับ ปีปาเออาบีอาบีบาเวเอเบเบเบบา
เนี่ยเกตเคยลงตรงนี้ใช่ไหมครับ เคยขึ้นลงตรงนี้ครับ
ออกอ่ะ
แล้วก็ทางโน้นก็เคยขึ้นไปตรงนู้นจำได้ไหม
ครับ อ๋อ
และตรงนั้นก็มี
ตึง
ร้านอาหารร้านกาแฟนะครับโกปิชานะครับ
ตึง ตึงตึง ตรงตรงตรงโอ้
ใครนั่งอยู่ดูเกตด้วย
เซียนเทา
เจ้าแมว
เซียนเทาก็ได้อะ
อันนี้เสียอะไรเมื่อกี้หายไปแล้ว
เซียนมีตัง เนี่ยเซียนมีตัง
<laughs>
เซียนมีตัง นกแก้วร้องนะครับ มันรู้สึกว่าตัว ไอ้ท่าเรือเขียดเลย
นกเยอะมากเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ม.รามคำแหงนะครับ
โอ้เนี่ยครับเห็นนะครับเป็นกรงใหญ่เลยนะครับ
ท่าเรือก็อยู่ท้ายซอยพอดีนะครับ ซอยรามคำแหง 51/2 นะครับ นี่นะครับต้นซอยนะครับ เกตตี้ครับ
มีเหมือนกันแล้วว่า
นี่นะครับ ท่าเรือ อ17 ม.รามคำแหงนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ